3 ข้อดีของ RelexSMILE คืออะไร ทำไม RelexSMILE ถึงเป็นที่นิยม ข้อแรกเลย แผลเล็ก หายไว ฟื้นตัวเร็ว ข้อที่ 2 นะคะ ความที่แผลเล็กก็รบกวนประสาทตาน้อย ทำให้ตาแห้งน้อยค่ะ และข้อที่ 3 อันนี้สำคัญมาก ๆ เลยในคนที่กลัวแสงจ้าในเวลากลางคืนก็จะเลือกวิธีนี้ เพราะ RelexSMILE ทำให้เกิดแสงจ้าในเวลากลางคืน น้อยกว่าทุกวิธีนะคะ วันนี้มาเล่าเรื่องราวของ RelexSMILE ที่นาบัวนะคะ ในการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่คลองมหาสวัสดิ์ค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านให้มาเที่ยวที่นี่นะคะ คลองมหาสวัสดิ์มีอะไรดีๆน่าท่องเที่ยวเยอะมาก เป็นการท่องเที่ยวชุมชนที่น่ารักแล้วก็น่ามามากๆเลยค่ะ มาชมกันเลยนะคะ